สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 27 กันยายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ มาดูวันที่ 27 นะคะพี่น้องวันที่ 26 ใจไม่ได้คำนวณให้นะคะ ฝนตกนะคะพี่น้องคำนวณไม่ได้นะคะพี่น้องเสียงดังนะคะหลังคาดังตึ้งๆเลยนะคะ พี่น้องค่ะหลังคารูนะคะ ใจไม่ได้มุงกระเบื้องเนาะพี่น้องเนาะ อุปสรรคมีทุกวันนะคะพี่น้องคะสำหรับคนอัดคลิปลงหวยนะคะ พี่น้องหรือว่าอัดคลิปอื่นๆนะคะ หรือว่าเป็นแต่ใจก็ไม่รู้นะพี่น้อง มาดูตัวเด่นนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่2และ0ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้อง2 2 1 2 8 2 3 2 7 2 9 2 4ค่ะ0นะคะ02 09 01 03 07 04ค่ะ ตอนรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะรอบบ่ายนะคะ เด่นอยู่ที่1และ3นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้อง1นะคะ12 10 14 16 17 13ค่ะ3นะคะพี่น้อง32 30 34 35 33 38 37นะคะพี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะ วันนี้จะชอบเลข3นะคะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันก็คือเลข3และเลข8นะคะ เบิ้ลประจำวันก็คือเบิ้ล33นะคะพี่น้องแล้วแต่มักนะพี่น้องเนาะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ2013นะคะจะจับคู่ตัวเด่นลงเหลือประมาณ6คู่ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ2นะคะ21 23 0ก็02 01 03นะคะ1ด้านล่างค่ะ12 10 13 3ก็32 30นะคะพี่น้อง38กับ33ก็พิจารณาไว้ได้เลยนะคะเลขเพราะว่าเลขเด่นประจำวันชอบมานะคะพี่น้องคะ3883เนาะค่ะ เขาชอบเข้านะคะบางวันถ้าเราตามจริงๆก็ไม่เข้านะคะพี่น้องคะถ้าเราไม่ตามชอบมานะคะเป็นแบบนี้ตลอดนะคะสำหรับหุ้นนะคะพี่น้องหรืออื่นๆก็ตามนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆหวานๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ